สวัสดีค่ะอิสาน บ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
เอาสวัสดีเบ้าดำครับ สวัสดีครับเร็ว
เพิ่นอยากมาเบิ้งน้ำป่าแต่เพิ่นอยากเล่นน้ำค่ะมือนี่ตาเสริมเนาะค่ะไปเก็บเห็ดขึ้นมาหลักเลยคิดได้ว่าเจ้าของน่ะมีป่าอยู่วันเนี่ยค่ะสิพาพี่น้องไม่ให้สมปลาโด เด้ นอกไว้ซื้อได้ค่ะสดๆนั่นละนอกไว้เพราะว่าเสริมอันว่าอยากค่ะอันนั้นเนาะก็เลยนอกไว้เนี่ยพี่น้องเนี่ยเบิ้งเบิ้งค่ะ ลูกปลาโดเนาะค่ะเพิ่นก็สิอยู่ที่โตละประมาณหกเจ็ด หกเจ็ดขีดห้าหกขีดจังซี่นะค่ะเนี่ยคือตัวนี้ก็สิประมาณจะเสริมว่าแปดเก้าขีดอยู่หรืออาจจะโลนะค่ะตัวนี้ สดๆอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าเสริมนอกไว้ อ๋อ <laughs> ขอดเกล็ดปลาก้อนค่ะอันดับแรกเนาะค่ะมื้อนี้เฮ็ดส้มปลาเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิร้องเฮ็ดอันบ่แม่นเดี๋ยวสิร้องดอกล่ะเฮ็ดส้มปลาไว้กินก็เลยทายพี่น้องเบิ่ง ส้มปลาเนาะค่ะเฮ็ดได้หลากหลายปลาเด้อค่ะ ปลานวลจันทร์ปลาหยังก็เฮ็ดได้แต่ว่าถ้าขึ้นชื่อว่าส้มปลาโดแล้วก็อันก็เป็นสั้นหนึ่งของส้มปลาบ้านๆเฮาเนี่ยค่ะ นี่ ขอดเกล็ดก่อนค่ะ อืมเกิดอีหยังขึ้นปะเนี่ย คือกินป่าปะลูก อ่ามาค่ะ ยาเพิ่นเถอะเนาะค่ะเพิ่นก็อยู่ของเพิ่น เขาก็เอาแต่เนื้อเด้อพี่น้องเอาแต่เนื้อนะคะ เริ่มแรกเขาก็ กรีดเอาแต่เนื้อเพิ่นก่อน การสำเร็จป่าเนาะค่ะ เนี่ยเนื้อสดๆเด้อพี่น้อง เฮ็ดง่ายพร้อมโตยาเพิ่นเถอะ แมงวัน เขาก็บ่ได้เฮ็ดใส่แมงวันดอก มันหลายได้เฮ็ดจังใดได้ อืม งามบ่ จังสี่ก่อนนะเขาก็ไปหั่นกระดูกออกอีกเด้อค่ะเนี่ย กระดูกบ่เอาเด้อค่ะเพราะว่าบ่ฝัก
ครับผมรีบเบิดกันครับ
อืมจังสี่เด้อค่ะแล้วก็เอาเดี๋ยวไปล้างแล้วเขาก็ไปแล่นหนังออกเนาะ ตายตายเขาเอาพัดลมมาทางเพิ่นออกนี่บ่ เนาะ กระดอกกระเดือแมงวันมาจะใส่ คักเนี่ย เนื้อน่ะพี่น้อง ดู คอยกินอันนี้ไปบ่ปุ่นนะ อืม ปลาตุ้ยดีเนี่ย
มี
แมงเยอะแมงแรงวันเยอะเลย อ่านี่ อืม แหลกกันนะค่ะ ล้างน้ำสองกันนะค่ะใส่เกลือลงไปพี่น้อง ล้างเกลือก่อนอันนี้ที่เขาแหล่ออกมาแล้วค่ะได้แต่เนื้อมาเรียบร้อย มีหนังอยู่กับล้างเกล็ดล้างเลือดล้างอย่างเพิ่นออก แล้วก็จะไปล้างน้ำสองน้ำสามอีกทีนี้ อันนี้ล้างมัน นี่ก่อน แมงวันหลายแต่จะมีจากแมงวันรอเพิ่นอยู่พุ่นหอดหน้าผมม่วงแมงวันมาโลด อืมอืม แนวล้างขาวที่ดีที่สุดอีกเด้อค่ะน้ำสาวเข่านะหรือว่าน้ำม่าเข่าเขานี่แหละพี่น้องเนี่ย เขาก็สิใส่แล้วบัดนี้เขาก็สิได้เอาเนื้อปลาใส่เนาะค่ะ ดีดีเด้อเนี่ยแหนแป้งได้เลยพอดีพอดีว่าจะเอาแป้งสั้นแม่มาเขาไว้พอดีอืม อ่ะได้ละ นี่มาแยกเนื้อปลาเลยบัดนี้ เนื้อออกจากหนัง นี่ เนื้อขาวๆ หนังก็ไว้หนึ่ง แต่เนื้อเด้อค่ะหรือว่าสิฟักทั้งหนังก็ได้เยอะแต่ว่าสมเขาสิบ่ขาว อืม งามบัดเนี่ย อีจากแมงวันกัน รอเพิ่นไว้พุ่น นี่ ก็ต้องเอาหลอนลายดอกเอาไว้กินเนี่ย <laughs> โอ้ยอืม เดี๋ยวหนังออกกัน นี่ค่ะเขากระแซไว้ประมาณสิบนาทีเนาะค่ะแซไปแล้วเขากระสิล่างเกลืออีกรอบนึงได้เสริมๆนะ ล้างเกลือก็น้ำหนึ่งเกิน เนื้อปลาขาวดีนี่เป็นดูนะ ล้างขาวเพิ่นออกซื่อๆดอกค่ะ ว่าเขาก็เฮ็ดไว้จะปิ้งกินสั้นบัดเป็นสมมาเทก็อดกินบ่ไหว อันนี้ก็ อดกินดิบบ่ได้ อืมสะอาดสะอ้านละเขาก็ เราเสริมสิไปซอยอยู่นอกแล้วก็สิลองปั้นมึงได้มือนี่ถ้าจะเป็นจังไดเนาะเครื่องปั้นเขาสิสู่ปลาได้ปะ
โอ้ยหาที่หัวจะนี่เลย
อืม อืม
เนี่ย
เดี๋ยวค่ะเราเสริมสิซอยอยู่นี่ไปเรื่อยดับ งามนี่เนาะบัดนี้เนาะ ซอยเอาแต่เนื้อแล้วค่ะเพราะว่าสิลองปั้นเบิ้งมือนี่ นี่เขาก็ซอยเอาแต่เนื้อแบบนี้ โอ้มึงเนื้อดูขาวจั่วแล้วปะโด ซอยจังซี่แล้วเป็นหมกเนาะเสียไปดิเนี่ย
เดี๋ยวมันออกอันนี้นะ
<laughs> นี่ค่ะ ซอยออกแบบนี้ ลองปั้นเบิ้งคันปั้นบ่ไหวก็ได้ฟักเอาอีกคือเก่าค่ะ คันปั้นไหวก็ ว่าได้ฟัก อ่ะซอยไปแบบนี้ก่อนนะค่ะ เบิ่งดูค่ะแต่ว่าบ่ต้องใส่เทละหลายเนาะ
อ่า
เทื่อมันได้ดีก็เอากับปั้นเอา
มันระบอกว่าขัน
อ่าปล่อย ปล่อย เออ
อาจจะได้นี่แหละเนาะ
ค่อยๆปล่อยแบบไม่ต้องบืนไหล อืม
อืม มันดูมันแหลวแล้วแป้ อ้าว หาเลาะเก็บไป อืมโอ้แหลกดีเว้ย
อย่างนี้มา
อืมอ่าได้อยู่เนาะ ปั้นเอาค่ะพี่น้อง
เรียกดีเนาะ
อืม ได้อยู่พี่น้องละเอียดดีดีค่ะ อันนี้กับอันเซ็ตบ่ออกข้าวคั่ว อืม นี่เบิ่งเฮาบัดได้งามงาม ดูเนื้อปลานะพุ่นนะ
ระวังมือเด้อ
อืม
ปั่นกระเทียมมันไหม
หืมมันกระเทียมน้ำกันแน่นอน
อืมแล้วคั่นใส่กันเลย
เธอปอกกระเทียมแล้วป่ะเธอ นี่นะค่ะได้เนื้อปลาประมาณนี้ล่ะเฮาก็ใส่กระเทียมประมาณกำหนึ่ง มาเราจะใส่กระเทียมลงไปนะคะมื้อนี้ปั้นเอาเลยบ่โขกจักอย่าง อ่าช้อนปั้น อันนี้ก็ซ้อนในเพิ่นเฮ็ดค่ะ
เอาปั่นเลยเดี๋ยวไม่เข้า
ครับเอาหินบ่เข้าสบ่มี
เอาปั่นเลย
เอา
นี่ปั่นเลย
แบบละเอียดเข้ากันแล้วนะเดี๋ยวป้าตัดก่อนเอาขึ้นไปก่อน
ขึ้นมา
ป้าสั่นก่อน อ่ะหมุนอีกรอบหนึ่งแล้วพอเลย อ่ะพวกเขาบรรลุพอละพอละ
พอแล้วพอแล้วครับโอเค
ใส่เลยนะค่ะใส่น้ำปลาเลยพี่น้อง อืม จะสอนมาให้หน่อยนะครับอ่ะสอน เกลือถุงไม้เขามีอยู่นี่เนาะมีอยู่เด้อ อืมหอมนี่ถ้ามีกระเทียมก็คือกินสมแล้วแหละเนาะ นี่อ่าแบบนี้ได้แล้ว ได้ปลากับได้กระเทียมเลยนะค่ะจะเสริมสิใส่ไอ้เกลือไปพร้อมกันเลยนี่กระเทียมใส่หลายแน่มือนี่ มือนี่สิใส่ซ่อนท้องตวงเด้อค่ะ ซ้อนทองตวงไปเลย หนึ่งช้อน เกลือสิใส่สองช้อนมือเนี่ย นี่ค่ะอ่าเกลือสองช้อนชูรสหนึ่งช้อนนะคะ สูตรเสริมใส่ชูรสพร้อมนะพี่น้อง อืมหนึ่งช้อนพอ มันกำหน่อยค่ะกำบ้าเน่นเนาะพอดีเขาคือแข็งแต่แล้วเขาสิเงยออกจากกันปะเนี่ย มือนี้สิขันเลยเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะพี่น้อง ขันเลยเด้อค่ะมือเนี่ยขันโดนแน่เพราะว่าปลาเขาเป็นปลาฟิต ว่าสมประอยากอันนั่นก็เลยเพิ่นตายพร้อมกันนั่นสินะก็เลยจับใส่ฟิตไปว้าย <laughs> เต้นดงเต้นแบบเป็ดกับเป็ดไก่โพดนะพี่น้องเนาะ เต้นดง คันไว้กินเองเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าจะเสริมใจอันนี้ นึกว่าเขากับบ่เซียนหลายเนาะก็เลยบ่ได้เฮ็ดขายจักเทื่อถามว่าพี่น้องเพิ่นสั่งเข้ามาน่ะหลาย แต่ว่าสดๆบ่เฮ็ดขายดอกค่ะ อืมเทื่อคักเทื่อบ่คักเทื่อผู้ลางคนกับแบบว่าสิเพราะว่าถูกหลักอนามัยหลายปานใดกะนั่นล่ะบ่ขายดีกว่าเฮ็ดไว้กิน เพื่อพี่น้องบ้านเฮานั่นดอกค่ะเบิ่งคลิปไปแล้วกะอยากเฮ็ดคือสาวเสริมกะเฮ็ดค่ะ หรือว่ามีสูตรเพิ่นอยู่แล้วเพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นเองเนาะ นี่ล่ะเฮาก็บีบจนอันติดจานขึ้นจังซี่ไปบ่ได้พุ่นเด้อค่ะบีบไปเรื่อยๆ อืม อืมพี่น้องนี่เบิ่งติดแล้วไปอ้อติดละ นี่ไปว่าแค่นี้ละค่ะติดกะละมังแล้วเนี่ย คันมาโดนเติบแล้วเนาะค่ะ เอามือใหญ่เขาก็คันได้เร็วก็ผู้เป็นมือน้อยคันอยู่ดอกเอาเพิ่งบีบพลังแบบเนี้ยก็เป็นลูกกันนะค่ะ มาค่ะแบบนี้โอ้ก่อนใหญ่แน่เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนใหญ่แน่ใบตองมันสิบ่พอที่จริงๆเจ้าเสริมสิเฮ็ดใส่ถุงนะมื้อนี้แม่ก็เลยบอกว่าใส่ใบตองมันค่อยหอมดี ก็เลยเอาสิใส่ คันเหลือก็ค่อยใส่ถุงเนาะเถอะเนาะ อ๋อห่อส้มยังไม่ใหญ่แท้ ห่อละเท่าไหร่นี่ อืม นี่ละเด้อค่ะแล้วเราก็มาใส่จังซี่ที่จริงหน้าบอกว่าเวลาห่อให้เอียงๆแน่ ค่ะบอกว่าสั้นซองให้เอียงแน่เนาะอันใบตองสั้น ปึ๊บ มาสนยาวใส่ อ้าวบ่แม่นแม่ ใบตองเป็น โอ้โห เอามาสมใหญ่แท้ เอาสมแต่สมมาใหญ่แท้แบบเนี้ย อืม อืม หนึ่งห่อ เนาะ เอาปั่นก้อนดอกให้มันอยู่
ห่อสอง
ซ้ำว่าเพิ่นห่อ ห่อสมสมห่อหนึ่งซ้ำว่าเพิ่นเฮ็ดขายสองห่อนะ อืม บ่ถนัดดอกเอาห่อตรงๆแล้วมาเถอะ เพราะว่าเพิ่นเป็นสมแล้วก็เลย โอเคละ เพราะว่าเพิ่นเป็นห่อสมแล้วก็โอเคมันย้ำนั่นก็แก่นติ๊กตัวนี้แหละเนาะเธอเนาะ เนี่ย ใครยึดตองห่อง่ายมือเนี่ย ปั่นห่อข้าวต้ม มีร้านได้เฮ็ดขายได้แบบป่านนี้แล้ว ห่อใหญ่กระดอกมึงดู สองห่อแล้วก็ยัง ก่อไปกัน สาม เด้ค่ะก่อไปแบบนี้เด้อพี่น้อง ห่อใหญ่ใหญ่ร้านสมร้านนี้ห่อใหญ่คักนั่นละ อืม เริ่มห่อเป็นแล้วมันก็เริ่มห่อเป็นแล้วก็ห่อได้เนาะค่ะแต่ก่อนนี่ห่อสมนี่สิบ่ค่อยถนัดปานใดเป็นห่อสมก็ถือว่าดีละ ซึ่งมื้อนี้ก็เริ่มห่อได้ละ ก็งามอยู่เด้ล่ะ ห่อจังได๋ก็กินได้อยู่เด้เฮาก็อยากห่องามเนาะค่ะ ห่องามมันก็เลยมันก็ดี ห่อสมเฮาก็บ่แตก สมบ่แตกก็สมบ่เน่า เนี่ยปึ๊บเอาไปจับส่วนนี้พอดีแล้วก็ กรึบ ห่อใหญ่ก็ได้กินหลาย คุณนะห่อสมตาเสริมด้วย ส้มปลาโดบ่มีผู้ใดเฮ็ดห่อเฮ็ดปานนี้เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดขายก็ได้ค่ะ ห่อนี้น้อยสิบบาทนะ
อืมได้หลายแล้วเนาะ
อันนี้ห่อละจักบาทพวกนี้พุ่นนะเด้อ
อืม
นี่ล่ะห่อไปก่อนค่ะพุ่นนะ หลายอยู่ นี่พี่น้องดูพุ่นนะ เป็นเกียงขึ้นละทั้งขั้นทั้งอันยังก็ ทั้งขั้นกระดากระเทิงห่อเนี่ย เนาะ ห่อใครอยู่ดอกซุมื้อนี้สุดๆก็ห่อพอได้นี่ล่ะ มันก็บ่ได้ว่าห่อได้งามหรือว่าเอียงมากมายแต่ว่าห่อแล้วมันเป็นสมเขาก็เอารถค่ะ นี่ ปึ๊บปึ๊บมันห่อสมใหญ่เนาะบ่มีผู้ใดห่อใหญ่ปานนี้เด้ห่อสม นี่บ่ห่อสมสะสมเนี่ย ห่อแบบใหญ่ เหลืออีกตึกห่ออีกหก อีกหกห่อค่ะ อันนี้ก็ไล่เอาเนี่ยห้า เออหกห้าสี่เป็นเท่าไหร่สิบห้าเนาะ อีกสี่ก็เป็นสิบห้าโอ้ได้สามสิบสองห่อ สามสิบสองห่อพี่น้องสมเขาน่ะ นี่ มันอาบน้ำอย่างตะคนหมาดิ อืม อ่ะได้ที่แล้วแล้วพี่น้อง น้องเฮ็ดเวียกหลายค่ะเฮ็ดนิดๆหน่อยๆกับปวดเส้นได้ซุมื้อนี้น่ะ อืมอ๋อกินห่อเดียวก็อิ่มแล้วนี่เด้อ ห่อนี่มันนั่นเฮ็ดเอาไว้ลุมเพื่อนอายพี่น้อง บางอันเย็นบ่แน่นเด้
พอดีกันเลยต้นละ
พอดีไปตองกับพอดี นี่ค่ะสั้นแรกเขาก็ห่อใบตองแบบนี้กลมๆปึ๊บ อันสองเขาก็ห่อแต่ว่าในยังมาห่อดีดีเนี่ยน่าอ้วนอ้วนที่ว่าแล้วอัน นอกจากไพ่แม่นะคะ ห่อดีแล้วห่อเฉียงเสียงตัดใบตองสั้นๆแต่ว่าห่อเฉียงเสียงงามๆเอาห่อได้สั้นนี้เขาก็โอเคเลยเนี่ย
ตุปุเลยติ
เด้ มันห่อนทั้งสี่กับสองมือค่ะพี่น้องสมแล้วเนี่ย ปิ้งกินได้ละ ว่าจะเฮ็ดไปปิ้งกินตลอดบัดขั้นมาแล้วมันแสบเนาะค่ะแขนโจโก้อยู่กันลงว่าได้กะได้หยังก็ กินดิบคือเกาอดว่าได้กันเลย ครับนี่แหละเดี๋ยวเรา
โอ้อาบน้ำหล่อจังเลย
รอได้กินกันเลย ถามท่านผู้ชมที่ผมหล่อไหมครับ ผมหล่อไหมครับ ผมเหมือนตัวตลกไหมครับ
ตลกมาก
ตลกมาก
ตลกอยู่ไม่ตลกหรอกหรอกตลก
เปิ้นใส่อันอย่างก็แต่งเอาอย่างอีกเส้นหนึงเถอะหั่นหั่นหั่นรอไงขักไงเนี่ยได้ปะเนี่ยพี่น้องผมดูคุณนะปึ๊บอ้อมาสู่สีเกินมูสามสิบสองห่อค่ะส้มปลาโดเนาะค่ะหรือว่าบ้านเสริมเรียกว่าปลาโดเนาะจะเอิ้นว่าส้มปลาไข่เนาะค่ะนี่แหละพี่น้องส้มปลาสูตรสาวเฉิมเนาะไปแม่สอนมากะเฮ็ดได้แล้วบัดเนี่ยค่ะถ้าเบิ้งบัตรเป็นบุละอยู่ในภาคเขาเขาแน่นอนเนี่ยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
เบาแล้วสวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ